Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party es alucinación.
ครับ สวัสดีครับ เราจองบ้านหนึ่งหลังนะครับ นี่เป็นบ้านตัวอย่าง แต่ว่าเรากำลังจะตรวจรับบ้านจริงครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับว่าบ้านตัวอย่างเป็นแบบนี้ บ้านจริงเราจะต้องเตรียมรับมือกับอะไรบ้างครับ แต่บ้านตัวอย่างเขาทำสวยมากเลยนะครับ นี่เป็นพื้นที่ของห้องรับแขกครับ ก็จัดได้ดีมากๆ เนื่องจากว่าที่เราจองไว้ก็คือเป็นบ้านหลังมุมครับ ถ้าฝนตกก็จะต้องดูเรื่องรอยน้ำรั่วนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าบ้านจริงจะเป็นยังไงนะครับ เขาก็วางแปลนได้ดีมากๆ ถัดมาครับจะเป็นเหมือนเป็นห้องทานข้าวครับ ได้ติดแชนเดเลียด้วยนะครับ ห้องทานข้าวตกแต่งได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าแปลนบ้านด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกับเขาทำเป็นพื้นไว้ แต่เราต้องทำครัวเองครับ นี่คือครัว เขาจะกั้นเหมือนกับเป็นขอบปูนไว้นะครับ แต่ไม่มีหลังคาครับ แต่นี่ทางโครงการเขาแต่งให้เห็นเป็นหลังคา เวลาเราดูบ้านตัวอย่างนะครับกับบ้านจริง เราก็จะต้องเปรียบเทียบกันด้วย เห็นบอกว่าบ้านจริงจะไม่มีกระเบื้องครับ อันนี้ถังน้ำรั่ว เอ๊ะไม่ใช่ ไม่มีรอยน้ำหยด อ๋อแต่ก็มีรอยน้ำหยดบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเขาดีไซน์มาเป็นกระจก แต่ถ้าเราทำจริงๆก็คงไม่ใช่ แล้วก็พื้นการดูแลท่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อของชักโครกและท่อน้ำทิ้งนะครับ เขาใช้เป็นการตกแต่งเหมือนเหมือนเราเปิดเป็นกระเบื้องออกไปครับ แล้วก็มีที่เก็บของ ใต้บันได นะครับ ก็ถือว่าจัดได้ดีมากๆเลยนะครับ อ้อรั่วครับ ก็ต้องระวังนะครับการต่อเติม แต่อันนี้น่าจะรั่วจากจากหลังคาที่ เขาทำเป็นกระจก ถ้าเราทำเป็นแบบอื่นไม่น่าจะรั่วครับ แต่นี่คือห้องที่เราจะได้นะครับ คือพื้นที่ตรงนี้ เราก็แต่งเป็นแบบนี้ได้ แต่เวลา เรา ทำครัวถ้าเราไม่ทำด้านหลังนะครับ ตรงรูปม้าตรงนี้เราจะต้องวางเป็นเหมือนอ่างล้างจานซิงค์ ก็จะทำให้แคบหน่อยครับ ถ้าเราจำลองเหมือนเราเข้ามาในบ้านนะครับ เราก็จะเจอ การตกแต่งแบบนี้ ด้านล่างชั้นล่างนะครับ ที่มองแล้วดูกว้าง ก็น่าจะเป็นเพราะว่าต่อเติมไปด้านหลัง ทำหลังคาด้านหลัง แต่ถ้าไม่ทำด้านหลังก็อาจจะทำให้แคบครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหลักๆในเวลาตรวจส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องระนาบ การขังของน้ำ อ่างน้ำมีน้ำรั่วหรือเปล่านะครับ ตอนตรวจรับ พอดีเขากำลังจะให้ตรวจรับพอดีเลย กระจกนี่น่าจะมีให้ด้วยมั้งครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ รู้สึกว่าจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ สายดิน สายดินเนี่ยจะไม่มีตรงนี้ แต่สุขภัณฑ์เขาออกแบบได้ดีนะครับ เขาก็ติดกระจกเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่บ้านแค่แบบว่าไม่ถึงร้อยตารางเมตร นี่เราก็กำลังที่จะขึ้นไป ชั้นสองครับ ตรงบันไดนะครับ เขาก็ทำเป็นเหมือนเป็นกระจก แล้วก็มีการติดโคมไฟ ไม่ใช่โคมไฟ chandelier อีกแล้วครับ ตรงกลางบันไดบ้านครับ ผมว่าการซื้อบ้านถ้าติดวอลเปเปอร์ก็สวยนะครับ แต่เวลาเราว่าจะตรวจสอบดูว่าเอ๊ะผนังแตกร้าวหรือเปล่าเราก็จะมองไม่เห็น แต่ลักษณะของบ้านที่แต่งด้วยวอลเปเปอร์จะดูสวยมาก ถ้าช่างติดดีๆจะไม่เห็นรอยต่อเลยครับ นี่ถ้าเราขึ้นบันไดมา เราก็จะพบกับกระจกครับ ก็ดีนะครับ ขึ้นมาเราก็จะได้เห็นส่องตัวเรานะครับ แล้วก็ทำให้มิติดูกว้างขึ้นด้วยครับในส่วนของห้องที่เป็น Master Bedroom นะครับ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือครับ เขาติดม่านแบบว่ามีกรองแสงด้วย แล้วก็ทึบแสงด้วย มีโคมไฟเหมือนกันครับ เตียงวางได้สวยมากนะครับ น่าจะประมาณ ห้า ฟุต ถ้าวาง หก ฟุตก็น่าจะได้ แต่ก็จะแน่นไปหน่อย อันนี้ด้านปลายเตียง ปลายเตียงก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นกระจกเหมือนกันครับ เป็นลักษณะเหมือนตู้เสื้อผ้า ถ้าตรงทางออก เขาก็แต่งเป็นแบบเหมือน built-in ทำฝาผนังให้สวยๆนะครับ ด้วยกระจกหลากสีแล้วก็กรอบรูปครับ การติดกระจกก็ทำให้ห้องกว้างขึ้นด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนะครับ ว่าห้องน้ำเป็นอย่างไรในห้อง Master Bedroom ครับ รู้สึกว่าห้องน้ำเขาออกแบบแบบว่าสามารถเชื่อมกันระหว่างสองห้องครับ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะแต่งหน้านะครับ ก็จะมีตรงนี้ด้วยในห้อง สวยเลยทีเดียวนะครับ ห้องน้ำทำได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูตอนตรวจรับ จะเป็นอย่างไร แต่เขามีกระจกบานใหญ่ให้ มีที่กั้น กั้นอาอาบน้ำนะครับ shower room นะครับ ที่เป็น partition เลื่อน แบบนี้นะครับ ก็เลื่อนได้ ส่วนกระเบื้องเขาเลือกสวยอยู่นะครับ เป็นสีแบบแนวสีน้ำตาล ดูคลาสสิกคลาสสิก แต่ห้องน้ำเล็กไปนิดนึง แต่ก็เนื่องจากว่าตัวบ้านพื้นที่ไม่ได้มาก แต่ห้องน้ำสามารถเชื่อมกันได้นะครับ ทั้ง ห้องนอนเล็กและห้องนอนใหญ่ครับ นี่เราเดินมาจากห้องนอนใหญ่นะครับ ที่เป็นชั้นวางของตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็เตียงนอนที่เราเดินมาสักครู่นี้ คราวนี้เรามาดูห้องเล็ก ห้องเล็กเนี่ยเหมือนมีมุม แต่งหน้าอีกเหรอครับเนี่ย ถ้าเป็นสุภาพสตรี แต่ว่าเราทำเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆก็ได้ นะครับ แล้วก็อยู่ติดหน้าต่างด้วย เตียงวางได้ห้าฟุตเหมือนกันครับ ห้องอีกห้องหนึ่งดูเล็กแต่ก็วางเตียงได้ใหญ่อยู่นะครับ เป็นห้าฟุต มีตู้เสื้อผ้าด้วย แล้วก็ติดเป็นกระจก ก็สวยทีเดียวครับ ปลายเตียงก็จะเป็นการตกแต่งด้วยรูป สามารถเข้ามาใช้ห้องน้ำเดียวกันได้ ผมว่าห้องดูใหญ่เพราะว่าตกแต่งดีครับ มีกระจก แล้วก็ เป็นตู้ที่ ชิดฝาผนัง ของ built-in ค่อนข้างพรีเมียมครับ ตอนแต่งบ้านจริงเราก็ต้องดูแปลนให้คล้ายๆแบบนี้ครับ ตอนนี้กำลังตรวจรับบ้านนะครับ ช่างกำลังบอกว่าเดี๋ยวจะนัดนะครับ ให้เราเข้าไปชมว่าในบ้านนั้นเนี่ยเรา อาขอเก็บอะไรบ้างนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะเราซื้อบ้าน ที่เป็นมือหนึ่งก็จะ สามารถขอตรวจรับบ้านได้ครับ ด้านบนก็จะเป็นเหมือนระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ของ อ่าชัยชัยเดอร์ครับ electric ข้างบนนี้ดีครับ มีปลั๊กเสียบเหมือนเป็นเราเตอร์เสียบเข้ากับสายแลนให้เข้าไปในบ้านครับ ก็เพราะว่าอาจจะมีจุดที่เรียกว่าจุดต่อสายแลนนะครับ ก็เป็นบ้านรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีตรงนี้ด้วย ดังนั้นภาพรวมนะครับ นี่คือบ้านตัวอย่างที่เราไปดูของจริงก็อยากให้ของจริง เอ่อ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พื้นบันไดนะครับ เขาทำเป็นสี เรียกว่าสนไม้สนอ่อน สวยทีเดียวครับ เราก็กำลังลงไปด้านล่างครับ เมื่อลงมาด้านล่างนะครับ ก็ที่เราเห็นภาพอยู่นะครับ ดูแล้วเหมือนกับว่าเราจะต้องต่อเติมหลังบ้าน ก็ต้องไปดูการรับประกันว่าการต่อเติมหลังบ้านนั้นเนี่ย ยังอยู่ในกระบวนการการรับประกันหรือเปล่า ในกรณีว่าบางโครงการที่เราต่อเติมไปเนี่ย เขาก็จะบอกว่าไม่รับประกันโครงสร้างเลย เราก็ต้องเช็คสัญญาให้ดีนะครับ ออกแบบได้สวยเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าเรามองอยู่จริงนะครับ ตู้เย็นจะวางไว้ตรงนี้ แทนชั้นวาง ในกรณีที่เราไม่วางตู้เย็นตรงนี้ ก็อาจจะวางไว้ใกล้กับโซฟาก็ได้ โซฟาด้านนี้นะครับ ก็สามารถวางตู้เย็นได้ ประมาณสัก แปด คิวนะครับ วางได้อยู่ ตัวโซฟาก็อาจจะเป็นแบบว่าไม่ใหญ่มาก ก็จะมีปลั๊กให้อะไรให้พร้อม ถ้าครัวเราไม่ต่อข้างนอก ครัวจะต้องอยู่ตรงนี้ พอครัวอยู่ตรงนี้เนี่ย จะทำให้พื้นที่ตรงนี้แคบ แคบลงทันทีครับ โต๊ะกินข้าวจะดูค่อนข้างอึดอัดนะครับ เราไม่สามารถแบบว่าใช้พื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพ เราก็คงต้องต่อด้านหลัง ต่อด้านหลังก็ต้องใช้เงินอีก ซื้อบ้านแล้วก็ต้องเสียเงินค่าตกแต่งด้วย เราลองมองภาพว่าถ้าเราไปตรวจบ้านนะครับ ว่าของทุกอย่างพวกนี้มันแบบว่าไม่มีเลยนะครับ เราก็จะเห็น พื้นผนังฝ้าอย่างชัดเจน กรอบอลูมิเนียมเราก็สามารถแบบว่าเช็คได้ตรวจสอบได้นะครับ ก็เดี๋ยวช่างจะโทรมานัดนะครับ น้องเซลล์ก็จะโทรมานัดให้เราไปตรวจบ้านนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าบ้านจริงเป็นอย่างไร ก็หวังว่าบ้านจริงจะเรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวไปรับชมตรวจบ้านกันครับ
ครับช่างเก็บของนี้ให้นิดนึงครับ ขอบประตู หน้าบ้าน ครับ อยู่ได้ได้ให้เขาเดินเล่นได้ ช่างฝากฝากเก็บพวกรายละเอียดตรงนี้ให้หน่อย มีไหมครับ ได้ ขอบกระเบื้องครับ ในส่วนกระเบื้อง มีบางจุดที่ต้องแก้ไข ฝักบัวมีน้ำซึม ซึมตามข้อต่อ เหมือนกับว่าน้ำจะขังด้านมุมด้านนี้
รอยต่อตรงกลางเป็นชิ้นส่วน จะต้องไล่เรื่องยางใหม่เพราะมัน
ครับ
มันปิดไว้นาน
เหมือนน้องเขาบอกบ้านนี้สร้างมานานแล้วใช่ไหมครับ
ช่าง
เหมือนซื้อมือสองเลยอะมันเหมือนมันไม่ค่อยใหม่อ่ะ
เท่าที่ผม เขา มันก็บ้านใหม่นะครับแค่เขาหยุดสร้างไว้แค่นั้นเองครับ
เหรอ
ก็คือเหมือนเขาเขาขึ้นโครงสร้างเมื่อปีหกสองอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะเพราะผมก็ไม่ได้อยู่นี่ตั้งแต่แรก
ครับ อ๋อ
ครับ แล้วทีเนี้ยพอโควิดต้นปีหกสามมาเขาเลยเบรกงาน หยุดสร้างไว้
ครับ
ก็คือทำได้ประมาณสัก
ช่างเก็บของ ระบบมันไม่ได้นี่
เราต้องเก็บคราบน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับครับ ช่างผมขอไอเนี่ยเป็นอันใหม่ได้ไหมมันดูเก่ามากเลยอะ แจ้งทางโครงการไปเรื่อยแล้ว อยากได้อันใหม่
นี่คือมัน
มันเหมือนมันไม่ใช่ของใหม่อ่ะ
ถ้ามันไม่เสีย ถ้าถ้าไม่เสียมันเก็บไม่ได้
มันเหมือนมันไม่ใช่ของใหม่อ่ะ ยังไงแจ้งทางโครงการนิดนึง ฝากทำความสะอาดเก็บสีในห้องเก็บขยะนี้นิดเอ้ยห้องเก็บของนี้นิดนึงนะช่าง แล้วก็เหมือนกับเขายังไม่ได้ปิดอะไรสักอย่าง
มันไม่ปิด
อันนั้นมันอะไรครับปลั๊กไฟเหรอครับ
มันไม่ได้ใช้งานครับมันรอเขาปิด
อ๋อ
แบบมันยกเลิกแล้วมันไม่ได้ทำเชิงโครงงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขารอให้ปิด
ครับยังไงช่างฝากเก็บงาน
แต่ก็ปิดฝาต้อง
ปิดฝา
ฝาไว้ทาสี
ฝากทาสีเก็บงานให้หน่อยนะครับ ฝากช่างดูตลอดที่ผมดู อันนี้ผมมาดูตั้งแต่วันนั้นละ
พื้นหลังบ้านเป็นพื้นโครงสร้างครับ
อ๋อ ยังไงเก็บให้หน่อย
พื้นโครงสร้างไม่ได้แก้ไข
จะให้ขังอย่างนี้เหรอ ฝากฝากช่างเก็บ เหมือนมันแตกไปหมดแล้วเนี่ย
ช่างก็ช่าง
เหมือนมันหกอะ เปิดไม่ได้
เปิดเปิดทิ้งสักประมาณสักประมาณสัก เออน่าจะไฟตกตรงนี้ครับช่วงกลับไปแล้วเราอากาศมันเข้า ทำงานอะไร เปิดทิ้งสักประมาณสักสามสี่วินาทีครับแล้วก็ปิด
ช่างฝากให้ช่างเขา ขัดเก็บฝ้าตรงนี้นิดนึงนะครับ อ๋อ ชีวิตแห่งควบคุมยังไงฝากช่างเก็บ งานข้างบนนั้นให้นิดนึงนะครับครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ของช่างของตรงนี้มันดู
อ๋อ
อันนี้ที่ที่พวกครับ
ก็
พวก รอยหักอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น
On we'll go.
แต่งานก็
Finding life along the way,
มัน จะเปลี่ยนสี
melodies we haven't played.
ฝั่งนี้
No, I don't want no rest.
เขาจะมา
Echoing around these walls, fighting to create a
จะได้ไม่ ผ่านบ้าน
ต้องดึงเข้าไป
song. I don't wanna miss a beat.
มันแปลง
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
แต่ก็เห็นช่าง
and on and on we'll go.
มาเก็บงานกัน เล็กๆไม่ได้เป็นงานหลัก งานเก็บแต่โอ้แต่
นี่ เอ่อ
อันนี้เขาก็เคลียร์ให้ได้
ใช่
อืมดูแบบ ว่า
And we'll grow in number,
แบบโอ้โหนี่มัน ลงไป ลึกมาก
fueled by them to see the horizon,
ต้องเบิกงบ
ต้องเบิก
turn us to thousands.
อืม
And we'll grow in number,
แต่มันโอกาสขึ้น
fueled by them to see the horizon,
ของผู้รับ เหมาอ๋อนี่แปลว่าอีกงานหนึ่ง อันนี้คืองานหลังบ้านของช่าง
turn us to thousands. And on and on we'll
โอเคขอบคุณมาก
ของไลฟ์
go,
ก็
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
อืมแปลก
And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.